โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนน้อย Channel นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ พี่ว่าจะไป หาซื้ออะไรมา ใส่แดดพี่นะ ไม่สบายด้วยวันนี้ เจ็บคอมากทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถนะที่ผมจะไปที่ผมแยกชิ้นส่วนออกจากเมื่อคืนนะ นี่ก็จะเป็น รถที่พี่แยกชิ้นส่วนออกจากเมื่อคืนนะ
Oh my god!
คือมันเก่ามากเว้ย เนี่ยวันนี้ก็จะไปตลาดพูนทรัพย์นะไม่รู้ว่าต้อง จะหมดกี่บาทนะวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดกี่บาทนะวันนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะไปตลาดพูนทรัพย์นะ แล้วก็เดี๋ยว ไปแล้ว
ได้พ่อหมวกรุ่นแบบไหน
ฮะจำไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดพูนทรัพย์แล้วนะฮะ
11,000
ของเยอะมากนะ
นี่ไง ร้านนี้
ว่าสิเบิ่งอย่างดีวะนี่หมวกกันน็อกนี่แบบงามเลย หมวกกันน็อก โอ้ยจริงแล้วเขาต้องไปฟังพูด นี่เขาเอิ้นหยังเนี่ยตามจอ125ตัวนี้
ถามได้ครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะไปหาอะไรแดดนะเบอร์ ไอ้พี่ดูร้านล้อนี่ นั่นรอไปทะเบียน มีบันไส้ โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้ของเยอะแล้วนะดูดิ หมดเกือบ 4-5 พันแล้วนะ จะถึงหมื่นแล้วตอนนี้ฝนก็ตกมาแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่เราไม่ได้ป่า
นี่ห้องแดด
เราไปหาแถวบ้านเนาะ
นี่
ไม่ดีเซา
ห้องแดดเสาบ่ซ้ำกันเพราะว่า
อ่ะ
ถามเขาจะว่าแล้ว
เอาที่ไหนหาเอาที่อยู่บ่
เอานี่
มีแต่แนวสิ
มันเป็นกึ่งงานไหม
นี่หมอน้ำเขาได้แล้ว อันนี้ดุมแบบแต่งเลยมั้งนี่ กระทายนิ่งเกินเนี่ย
พวกนี้มีผู้ชายเลี้ยง
ที่ปอกแห้งเนี่ย พวกปอกแห้งพวกค้าเนี่ย นี่ใช่ได้อยู่มั้งนี่
พอดี ผู้ใดก็ซื้อไว้ยังก่อน
ใช่
ไอ้เบียร์นะ
เบียร์ข้าวตั้ง
เบียร์
อาจารย์ใส่จานนิชินใส่เวฟใส่ อะไรวะ อะไรเยอะมากเลยนะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะ นี่ ร้านสุสีนี่นี่ร้านสุสีนะฮะ ยังไม่เข้าไปดูร้านสุสี พ่อเขาเพิ่งยังวะเฮ้ย โหจาน อ้อมแบบถึกอ่ะเอาไป มัน ของเรียมมันครับ นี่ถ่ายแบบ อันนี้โซ่ของ X-Max บ่เนี่ย โอ้เต้า สายว่าปลด
ไปหอดใจแล้วเราไปหอดใจไหน
อันนี้มีซ่อมสวิตช์
อันนี้เป็นน้ำมัน คือมันทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ของ YS ครับ เนี่ยป่ะเขาเรียกตัว DTG ครับเป็นแก๊สครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่ง
เออนี่ก็ไว้นี่ไว้
แท้ครับผมมีประกันให้ด้วย6 เดือน ถ้าผมรับประกันแล้วก็คือแท้ 1,100จริงๆมันขายข้างกล่องอ่ะ1,150อันนี้เขาเปิดตัวมาใหม่ในช่วงโควิดเนี่ยผมขายแค่1,100พอ
อ๋อ 1,100
มีประกันให้6 เดือน แต่ถ้าตัวอีมาโนตัวนี้
อายุแต่อันนี้ 2,900บ่
คือตัวนี้มันเป็นตัวที่เขานิยมมันเป็นตัวเล็กอ่ะ เพียวๆครับมันก็จะแพงกว่า ตัวนี้ตัว1,900ผมขายอยู่1,900
มันต่างกันยังไงครับสองตัวนี้
เอาจริงๆนะ
ใช่มันทำไมมันมีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้
ความสวยไง ต่างกัน
อันนี้มันยืดมันยาวไม่เท่ากันผมว่า
ตัวนี้มันสวยกว่า ใช่ครับต่างกับความสวยไง มันเป็นโช้คแก๊สครับใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งออกมาพร้อมกับโควิดเลยไม่รู้เป็นโควิดป่ะไม่รู้เนี่ย
ผมนี่เป็นแล้ว
ไม่โช้คเนี่ยมันเป็นโควิดป่ะไม่รู้
อ๋อ
มันออกมาตอนโควิดไง เนี่ยมีติ๊กเกอร์แถมให้2 ชุดมีตัวปรับให้อันหนึ่ง นี่หูยาวเห็นไหม
อ๋
นี่คือแดดนี่ครับโช้คแท้มีประกันให้6
อ
เดือนครับมีตอกฟรีปีผลิตหมดครับ
แล้วพี่ลดให้เท่าไหร่
เอานะ
เอาจะไว้ตัวนี้บ่ ก็ได้
เนี่ยแหละครับ
ไว้ตัวนี้แหละ มันถูกกว่ากันหลายอยู่
ใส่ตัวนี้ก็ได้
อันนี้ของใครครับเมื่อกี้
น้ำเงินบ่มี
ครับของผมอ่ะครับ
ครับขอบคุณครับ เนี่ยตรงรุ่นก็คือน้องไม่ต้องดัด
มีสีน้ำเงินมีไหมพี่
มีเดี๋ยวเอาให้
พี่เอาอยู่นนท์
เท่ากัน450
เออสีแดง
ไปที่ไรสิได้บ่
สายแท้นะ
สีแดง ก็ได้
ก็คือตรงรุ่นจ้ะ
มีถูกกว่านี้ไหมพี่
ไม่มีเลยถ้ามีก็ส่งนู่นเลยเอาไปตัดเอง
ตัดเอง
มีแต่แบบตัดเองกี่บาทครับอะไรตัดเอง
200
เขาได้ซื้อนี่เท่าไหร่ที่ไรสิไปตัดเอง
เอง200ครับ หาอะไรที่หาได้ เงิน
นั่นแหละ
ก็สวยนะ
อันนี้ก็แฮน
ไม่ก็คือถ้าสมมตินะซื้อไปตัดเองอ่ะ
อะไรเนี่ยมีคาร์โบวิกด้วย กองอันนี้ ของแหงโซนิกแดดนี่กองของแดดก็มีนี่ ของแฮนอันนี้เป็นคาร์บอน ชุดหนาโซนิกตัวนี้หนาเวฟก็มี นะฮะ พี่ก็หาอะไรแดดอยู่นะ ไม่รู้ว่าได้ร้านไหนอะไรแดดเนี่ยมาหาซื้ออะไรไปใส่แดดพี่อยู่ อู้โชคโซว่าเนี่ยเต้าโชคโซว่าจะบาทวะนะ โชคโซว่าจานจูปิเตอร์ ฮะ จานนี่ตัวนี่อู้ถึงจะบ่า200เอง อ๋อ ฮะอันนี้ของแดดคือเฮาหมั่งออกมาเลยนี่ อันนี้ยังไง อะไรบ้าง ดูร้านนี้ฮะชุดสีเยอะมากดู เอาเกินไป มี NSR อ่ะ ไป NSR มาใส่เนี่ยอันนี้ของแดดท้องเฮานี่ตัวนี้ ดูดิ แม่งอยู่ทั้งฝ่าเนาะ กองอันนี้ ของแหงโซนิกแดดนี่กองของแดดก็มีนี่ ของแฮนอันนี้เป็นคาร์บอน ชุดหนาโซนิกตัวนี้หนาเวฟก็มี โอ้เบอร์นี้ยักบาทวะ ไอ้เหี้ย ตัวเฮาบ่เอาปานนี่ดอก
อันนี้ตรงการสะบัดนะครับเขาทำอย่างนี้ผม เพิ่งเคยเห็นนะครับ
อันนี้ยังนี่
การสะบัดครับ
ตัวนี้หล่อโต ใส่อาร์มเดียวว่ะวะนายใส่สอง จักบาทนี่ 1,500อันนี้1,500หล่อใส่ยังบุ
เนี่ย
200 200กว่าบาทนี่ค่าจัง200กว่าบาท
ตัวธรรมดา ตัวเกียร์ธรรมดา ไอตัวเกียร์ เขาเรียกว่าอะไร
นี่ฟ้าขอบอัน
ที่เป็นก้านเดียว
ฟ้าขอบเอาไปใส่แดดได้บ่วะ
ไม่มีไม่ต้องใส่ตัวนี้
โอ้เกียร์ยองโอเคเกียร์ยองท้องเลยบ่
เอ่อ